สวัสดีครับ พวกผมมาจากกลุ่มข้าวในรายวิชา IS
ทุกคนประสบปัญหาที่ไม่รู้ว่าข้าวที่เรากินทุกวันนี้เขาได้มาจากยังไงนะครับพวกผมจะมาถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ถามกันเลยครับ
ไปเลย
ไปเลย สวัสดีครับคุณยาย คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อยายลาสิทธิวงศ์นามสกุลสิทธิวงศ์
ครับผมคุณยายนี่ทำนามากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยตั้งแต่ยายอายุ10 ปีนู่นถึงทุกวันนี้อายุ72เลย
72แล้วแต่ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเขาทำยังไงบ้างครับ
ตอนแรกน่ะเขาให้ไถนา สมัยก่อนในไถนาแล้วก็ดำหว่านกล้าหว่านกล้าหนึ่งถึง1 เดือนเราก็ถอนกล้าน่ะไปดำประมาณ3 อาทิตย์เราก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยข้าว
ใส่ปุ๋ยเขาใส่เยอะไหมครับ
ระหว่าง5 ไร่น่ะก็2 กระสอบ
สองกระสอบ
สอบละ50 กิโล
สอบละ50
เออแล้วก็เราก็ปล่อย พอแต่ปล่อยข้าวมันออกมันแตกกอใหญ่ขนาดนี้น่ะเราก็ใส่รับรวง2 กระสอบรวงข้าวน่ะให้มันออกผลดีนะเออแบบบางนี้แล้วก็ปล่อยไว้ถึงฤดูนี่ เดือนอะไรตรงนี้กันยาตุลาออกรวง มันถอกข้าวมันเป็นมันอุ่มท้องน่ะ มันแตกข้าวถอกเป็นรวงข้าวน่ะตุลากันยาเราก็เก็บเกี่ยว ได้ทุนผลิตเกี่ยวก็เท่านั้นเอง
ผลผลิต
เออ
แล้วขั้นตอนที่ก่อนจะเอาไปสีเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
เอ้าเขาก็ตอนสมัยก่อนนะเขาเอามือนะเกี่ยว ไม่ใช่มีรถนะ
ครับ
ตอนสมัยยายเป็นจะเป็นสาวเขาเกี่ยวเอา เกี่ยวเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเป็นโกนโกนแล้วจะหาบมันมากองไว้ แล้วจะเอารถมาสี สีเป็นใส่กระสอบ บางที5 ไร่ก็ได้100 กระสอบ
Wow.
ก็เราก็เอาขึ้นเล่าขึ้นเอาเก็บมาถึงบ้านแล้วก็นั่นเอง
คุณยายครับ การเกี่ยวข้าวในสมัยนี้กับสมัยแต่ก่อนมันต่างกันยังไงบ้างครับ
เออ สมัยก่อนมันลำบากจริงอยู่ แต่มันผลผลิตมันได้เยอะ ทุกวันนี้สบายแต่ผลผลิตมันได้น้อย เพราะได้น้อยยังไง รถกินบ้างหล่นบ้าง ทิ้งบ้างอะไรนั้นน่ะ ตอนสมัยก่อนไม่ได้ทิ้ง เกี่ยวเอาเป็นมัดมัดเกี่ยวหมดเลยไม่เหลือ ทุกวันนี้รถเกี่ยวมันเหยียบทิ้งอะไรทิ้งมันก็ไม่ค่อยได้เยอะเหมือนสมัยก่อน แต่ประหยัดเหมือนกัน สมัยก่อนประหยัดทำเอง สมัยทุกวันลงทุนมีแต่รถเกี่ยว มันหมดเงินเยอะ ผลผลิตมันได้น้อยถ้าได้น้อยรายเบงรถเกี่ยวบ้าง ค่าปุ๋ยบ้าง รวมกันอยู่ทุนไม่ได้กำไร สมัยก่อนได้กำไรหมดเลยเพราะทำเอง จะเอาสมัยก่อนไม่จะเอาสมัยหลัง
เอาสมัยนี้เลยเอาสมัยปัจจุบันนะครับ
ไอ้สมัยทุกวัน ก็สบายสบายดีอยู่ทำสบายดีทำได้ดี ผลผลิตดีแต่มันลงแรงลงทุน ลงแต่ทุนแรงไม่เคยลง
ลงแต่ทุน
แต่ต้องมียาฉีดบ้าง มีไม่ใช่ใส่ปุ๋ยเฉยๆฉีดยา ให้ข้าวมันไม่มีโรคมีอะไร แต่สมัยก่อนไม่ได้ฉีดยา ไม่มีอะไรเลย ไม่มี หนอนไม่มีอะไรเจาะทุกวันนี้ ลงทุนเพราะอะไรฉีดยาซื้อยากระปุกละ500 1,000ก็มี เออ ทำอะไรอีก
จอยช่วยได้ก็ได้
ตายยัง แล้วคุณยายครับ ในสมัยนี้ทำไมเขาถึงต้องตากข้าวครับ
ก็ตากนั่นเลยเขาเกี่ยวสดก็ไม่ได้เกี่ยวแห้งเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนสมัยเดิมน่ะ สมัยแต่ก่อนน่ะ เกี่ยวแห้งถ้า เอามาตากตากแล้วมัดเป็นมัด เอาไปสี สีรถสีนะไม่ใช่คนสีอะไรรถสี แต่สมัย ปัจจุบันเขาเกี่ยวสด เกี่ยวไม่แห้ง เกี่ยวข้าวสดสดเอาเกี่ยวเสร็จแล้วเอามาตาก บางคนเขาก็เอาไปขายเป็นตัน ก็แค่นี้แหละ
โอเคครับ
ตากเขาเดี๋ยวครูก็ถามว่าตากกี่วัน
ตากปกติเขาตาก กี่วันเอง
ตากระหว่าง2 วัน 2 วันข้าวแห้ง แล้วก็เก็บ ขึ้นยุ้งชางเท่านั้นแหละบางทีเขาไม่เอาขึ้นยุ้งแล้วก็เอาไปขาย
เออ ขอบคุณครับยายดามากๆครับที่ให้ความรู้พวกผมในวัน
ขอบคุณครับ
ครับ
นี้
ครับขอบคุณครับ
สถานที่ต่อไปที่ตากข้าวครับไปกันต่อ
และนี่นะครับคือการตากข้าวของชาวบ้านนะครับ ที่เขาจะตากข้าวทั่วไปโดยการใช้ ผ้า ด่างสีเขียวๆนะครับ แล้วก็จะเอาข้าวนะครับมาเทลงไปนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการตากข้าวนะขยายข้าวออกนะครับ แล้วก็ตากแดดไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ เพื่อให้ข้าวมันแห้งที่จะพร้อมใช้ เอาไปบรรจุใส่ถุง แล้วก็รอไปสีข้าวและให้ไปเป็นข้าวสารแล้วก็ไปหุงรับประทานนั่นเองครับ นี่นะครับ